โอเคครับผมก็กราบสวัสดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง My Jumbo กันอีกเช่นเคยนะผมไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะผมสามารถชมช่องเราได้เป็นช่องที่ให้ความบันเทิงนะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปหน่อยนะผมเพราะว่าหมดคอนเทนต์เหมือนกัน เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นคลิปที่ดองไปแล้วนะผมจะเริ่มดองคลิปแล้วเพราะว่าวันที่24 25ผมต้องลงไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับผมเป็นเวลา6เดือนซึ่งโน้ตบุ๊กก็ดันมาเสียหายอีกโดนไฟช็อตอีก อะไรจะซวยขนาดนั้น เกมนี้เกม Age of War นะครับผมหรือว่าเกมสงครามยุคดึกดำบรรพ์ ที่สามารถพัฒนายุคได้นะถ้าใครเคยเล่นนี่ไม่เด็กแล้วนะคือตามห้องคอมแต่ก่อนนะผมที่ผมไปเรียนประมาณผมอยู่ป .2 ป .3 ซึ่งตอนนี้ผมก็อายุ21ปีแล้วนะไม่เคยบอกอายุกับใครเลยตอนนี้ผมป .2 ป .3 นี่ก็คือเจอคอมโรงเรียนครั้งแรกก็คือมาเจอเกมนี้แล้วก็ตกหลุมรักเล่นแต่นู่นมานะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเกมแปลกๆเพื่อนๆนะ จะมีเกมนึงที่เป็นเกมแมวกับหมาที่อยู่รองเท้านะผมเกมนั้นก็เคยเล่นเหมือนกันแต่เกมที่ผมไม่อยากจะเล่นอีกก็คือไอ้เกมยิงกระเทยป่าเนี่ยยิงคนป่าเนี่ย โอเคเอาเป็นโหมดอะไรก่อนดีเปิดมากลางๆแล้วกันเนาะเอาเป็นโหมด hard ไปเลย มันกลางตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็เปิดตัวใหญ่ด้วยไง เอาตัวใหญ่ออกมาเลยลูก เอ้ยมีปืนขายด้วย ปืนไข่ primitive ตัวอะไรในปืนหัวกะโหลกเหรอ เทงฮะ แทง แทง แทงอ๋อน่าจะจิ้มประมาณ3ทีแทงเลือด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  อ๋อนี่ไงดูเลือดได้ อุ้ยไอตัวนี้เราตายแล้วว่ะ ออกมารัวๆเลย เดี๋ยวให้เขาเอาตัวออกมาเยอะๆก่อนนะผมจะกดอุกกาบาตนะเพื่อที่จะหล่นใส่หัวเขา เราจะได้มั่งคั่งร่ำรวย อึ๊บแทงแทงไปลูก แทงไปลูก นั่นแหละ นั่นแหละมาไดโนเสาร์ออกมาอีกไดโนออกมาอีกลูก โหยมันตีแรงว่ะไอ้แมตาบองแม่งตีแรงว่ะไอ้นี่มันเล่นเป็นว่ะงั้นก็หัวแตกไปเลยแล้วกันลูก โอเคอุกกาบาตเราหมดแล้ว ที่เหลือก็ต้องพึ่งดวงแล้ว ตัวหนังกระติ๊กนี่มันยิงข้างหลังไอ้ตัวนี้ได้ไหมน่าจะไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยแต่ไดโนแม่งโหดจริง โอ้โหเขาเอาไดโนออกมาแล้ว ผมซวยแล้วว่ะ ไปเราเอาไม้ตะบองออกมาเป็นแผงเลยนะถ้าเขาเอาไดโนออกมา สู้ได้ปะเนี่ย ไม่ใช่จะแพ้ตั้งแต่ยุคแรกเลยนะไม่เอานะเพื่อน มันแทงตัวละทีสองทีเลยอ่ะ เอ้ยมันเอาตัวออกมาเยอะแล้วเอ้ยเกมไอ้เหี้ยเกมอย่างนี้มันยังแค้นได้อยู่เหรอ โอ้โหโฆษณาเข้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเล่นเกมอย่างนี้มีโฆษณาเข้าได้ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะมันขาดทุนย่อยยับเลยครับ ขาดทุนแล้วดิขาดทุนแล้วดิมึงอ่ะ เออเออเออนี่แทงไปลูกแทงไปลูก แทงไปแทงไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ ไม้ตะบองแล้วก็ตัวยิงหนังกระติกฮะอึ๊บ ลดเลื่อนไปก่อนลดเลื่อนไปก่อนลดเลื่อนไปก่อน ทำไมผมรู้สึกว่าตัวมันโหดกว่าทางเราวะหรือผมคิดเองหรือว่ามันเป็นเพราะโหมดวะ ดูดิ ไอ้เชี่ยตัวนี้มันผ่านมากี่สงครามแล้วไม่รู้แต่ตัวมันยังไม่ตายเลย แล้วดูตัวผมดิโอ้โหล้มเอาล้มเอา อ่ะเราใกล้จะวิวัฒนาการได้แล้วนะ ใกล้จะ 4,000 EXP แล้วนะครับผมตอนนี้เก็บมาที่ 2,000 นะ เทง แทงลูกพ่อแทงไปลูกยิงอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ แทงไปออกมาเยอะๆเลยออกมาเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะไดโน มึงออกมาเยอะๆเลยได้ไหม จะได้กวาดล้าง มาโอเคฮะเอาตังค์ฮะเอาตังค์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  เออหล่นให้มันโดนหัวหน่อยดีวะ เออ อย่างนั้นแหละมาแล้วก็ไดโนมาอีกฮะเอ้ยเล่นเพลินนะเนี่ยเอาจริงเกมสมัยเด็กๆมันเล่นเพลินขนาดนี้เลยเหรอ รู้งี้กูมาแคสนานแล้ว <laughs> ไม่เหมือนใครด้วยไงเออเป็นเกมไดโนเสาร์เหมือนกันแต่เป็นไม่ใช่เกม ARK นะ <laughs> เป็นไดโนเสาร์อีกเวอร์ชันหนึ่ง โอเคโอเคเป็นไดโนเสาร์อีกเวอร์ชันหนึ่งนะซึ่งไม่ใช่เกม ARK นะแต่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกันแหละเออให้อภัยหน่อย ซึ่ง ARK Fitness ผมเข้าไปเล่นดูนะผมคือหาห้องนานมาก30นาทีผมจะเจอห้องนึงแล้วห้องนึงมีประมาณ 5-6 คนซึ่งมาเล่นไม่สนุกเลยนะครับผมแล้วก็มันเหมือนกับว่ามันจะไม่อัปเดตมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจสไตล์เอ้ย ไอ้เชี่ยฝั่งนู้นเขาอัปเกรดแล้วว่ะ โอ้โหมีคนถือปืนแล้ว สวยแล้วเรายังอะไรอยู่เลยเนี่ย กูยังไดโนอยู่เลย รีบๆวิวัฒนาการหน่อยครับ ดูมันยิงดิ เฮ้ยแพ้นะเนี่ยอย่างเงี้ยทำไปเล่น แพ้นะเนี่ยผมแพ้นะเนี่ยทำอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วอุกกาบาตไม่มีด้วยแพ้นะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น อุ้ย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 วัฒนาการได้แล้ววัฒนาการได้แล้ว ใช้ธนูใช้ธนูเออ โอ้ย มึงจะมาโหดเกินแล้วพวกมึงเนี่ย นั่นแหละรวยร่ำรวยเงินทอง ยิงไกลอย่างเดียวฮะทหารม้าไม่ต้อง โอ้ยตัวละ75เลย เพลงจัดใช้500ไปก่อนใช้500ไปก่อนแล้วกันติดตั้งไว้ก่อนเผื่อได้ช่วยเมื่อกี้มันก็ช่วยเยอะอยู่นะโอ้ยพี่ 14,000 เลยเหรอพ่อ ยิงโอ้โหทหารม้าตัวละ500อ่ะ เล่นอย่างนี้ไปแล้วกันไม่มีปัญญาซื้อไม่มีกำลังซื้อ <coughs> ตัวปืนก็ยิงแรงอยู่นะทำไปเล่น ตัวปืน75นะครับผมฐานมา500โอเคขอบคุณเอ้าอีกแล้วเหรอโฆษณาจะเข้าอะไรบ่อยขนาดนั้นเนี่ย โอ้ my god ฮัลโหลพ่อ เดี๋ยว มึง เครื่องซักผ้ากูไม่เอากูไม่ซักผ้ากูจะมาซักผ้าอะไรตอนนี้กูอัดเกมอยู่ ไปยิงลงหัวฮะลงหัวให้หมด เอ้ยทหารม้ามั่งเว้ยเอ้ยมีทหารม้าเหมือนกันเว้ยเอาดิเอาดิ โอเคเดี๋ยวเราบวกชั้นปืนไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน โอเคฮะ แล้วก็รอซื้อนะรอซื้อเดี๋ยวรอซื้อ อีกพี่จะ 14,000 แล้วว่ะจะอัปเกรดได้ละฝั่งนู้นเขายังไม่อัปเกรดนะครับผม ฝั่งเราใกล้ยัง อึ๊บนั่นแหละอย่างนั้นแหละลูก ยิงไกลยิงไกลยิงไกลอย่างเดียวอัปเกรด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 ก่อนมันอัปเกรดก่อนมันอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เออ นั่นแหละโอเคอัปเกรดแล้ว เป็นยุคไม้กางเขนนะ เอาสองตัวนี้ออกมาดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ทหารเกาะเหล็กสู้กับยุคคาวบอยวะเนี่ยยุคเนี้ย ยุคพานป่าเหรอใช่ไหม แล้วมันจะสู้ทหารเกาะเหล็กยังไงวะเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย ก็ต้องลองดูแหละ เสียงปืนนี่มันลั่นจริงๆเลยไอตัว1,000แล้วกันลองเอาออกมาดูนะฮะ รู้สึกว่าคอมโบ 1-2 นี้จะดีมากเลยไอตัวนี้กับไอตัวนี้นะ มันจะมีตัวนี้ยืนหน้าให้แล้วก็จะมีตัวนี้มาแทงเฮ้ยตัวนี้ตีใกล้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าตีใกล้ผมเอาปืนใส่หลังเลยนะ เจซู มีเจซูด้วยว่ะโอ้โห45,000เฮ้ยแรง แรง เฮ้ยทำไปเล่นโอ้โหย ไอตัวนี้ถือปืนลูกซองว่ะ เอ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อ่ะงั้นได้คอมโบแล้วปืนลูกซองกับปืนกลยาว นี่ ยิงมันลูกยิงมันลูกยิงมันลูกอย่างนั้นแหละ แล้วก็สองตัวนี้มาด้วยกัน ตังไม่มี ไม่มีไม่จ่ายอ่ะเขาเริ่มมาตัวออกมาแล้วอุ้ยแรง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 สัตว์แรงสัตว์เลย อึ๊บ ไหนลองใช้ดูหน่อยอ๋อเหมือนจะเป็นอมตะนะฮะผมโอเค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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เจซูเจซูมาออกมาออกมาลูกเอ้ยตัวนี้ยืนค้ำหน้าให้แล้วไอ้ตัวนี้ยิงไกลโอ้ combo โคตรดี combo ของโคตรดีครับ ไอ้ตัวนี้ยืนค้ำหน้าแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ยิงไกล combo ดีมาก แต่ว่า ปืนเนี่ยปืน 3,000 6,000 เลยเหรอ อืม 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 เอาตังค์1,000มาก่อนเอาตังค์1,000มาก่อนกูจะซื้อแล้วก็400มาโหมันต่อคิวกันมาบึ้มเลย ผู้ชม เดี๋ยวรอตัวนี้เราใกล้ตายก่อนนะเราจะกดเจซูนะ เอ้า <laughs> โอ้ขอร้องเถอะโฆษณา ฮัลโหลพี่ ไม่ต้องแล้ว อ่ะโอเค รู้สึกว่าการเงินมันจะดีมากเลยพวกนี้ การเงินบอทนะเนาะมันไม่จำกัดอยู่แล้วไม่เหมือนการเงินเรา ไปสู้เขาลูกสู้เขาลูก 100 200ก็สู้เขาลูก มามีตัวยิงช่วยตูดก็พอ ไอตัวปืนนี่รู้สึกว่าโกงเชี่ยๆเลยตัวปืนใหญ่เนี่ย แล้วก็ปืน ลั่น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 หัวกระบาลลั่นหัวคมๆอ่ะลั่นหัวคมๆนะแต่ละตัว เอาดิเอาดิให้มันยิงเลยให้มันยิงเลย เดี๋ยวรอตัวปืนเราก่อนนะฮะ เปิดอมตะเปิดอมตะเปิดอมตะ เอ้ยอย่าเลื่อนดิ รู้สึกเหมือนมันจะฮิวให้ตัวปืนเราด้วยเอ้ยทำไมเมาส์มันเลื่อนเองวะ เราไม่เข้าใจนี่ไง เปิดอมตะตัวปืนเราก็จะมีเลือดด้วย ได้อยู่ได้ยิงอยู่ได้ยิงอยู่พอยื้อชีวิตได้อยู่ไป โดนปืนยิงหน้าไปดิโยนปืนยิงกระบาลไปดิ โอ้ย 1,300โอ้ค่าตรงนี้ร่ำรวยเงินทองว่ะ ปึ๊บปึ๊บอีก500นะฮะอีก500จะได้แล้ว EXP เอ้ย มาเจซูเจซูเจซูอีกแค่ตัวเดียวหรือเปล่า 45,000เลยเร็ว อีกเร็วอีก500ฮะอีก500อีก500จะได้สู้แล้วจะได้เจซูแล้ว เฮ้ยทหารว่ะ ไหนดูดิ เอา อุ้ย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 ทิ้งระเบิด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  แล้วก็มีอุ้ยรถถัง เกินว่ะ เอามือปืนมาดูดิเอามือปืนมาดูดิผมได้ชอบเหลือเกิน บวกปืนอีก 3,000 เหรอโอเคเราอัปเกรดหอไอเฟลเราไว้ก่อนนะฮะ เราขึ้นยุคทหารแล้วนะเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะสู้เขาได้ไหม ปืนกลเสียงปืนกล โอ้โหชอบชอบชอบ แต่มัน 2,000 เลยนะ ไอเนี่ย มือปืนกูเนี่ย ทิ้งอีกรอบหนึ่งแล้วกันทิ้งรอบไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปฮะตอนนี้ขึ้นสู่ยุคลุงตู่และยุคทหารแหละ มือปืนมามือปืนมา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มือปืนกูว่ามันเอารถถังออกมาแน่อีกไม่นานหรอกไอ้พวกนี้เหลี่ยมจัด 200,000 พ่อ 200,000 เลยเหรอ งั้นเอาพวกมึงออกมากันแล้วกันใจเย็นนะรถถังลูก เอาลองเลยลองเลยไหมอ่ะรถถังอ่ะว่าจะโหดหรือเปล่า ลองรถถังเลยไหมอ่ะหืม เอาโฆษณาอีกแล้ว โอ้ คลิปนี้คลิปโฆษณาหรือเปล่าจ่ายตังค์มาด้วยนะถ้ามึงจะโฆษณาขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ข้ามเลยข้ามเลยจ่ายตังค์มาก่อนจ่ายตังค์มาก่อนไม่งั้นไม่ให้พื้นที่โฆษณาครับ ไม่จ่ายตังค์ไม่ได้พื้นที่นะอย่ามาทำอย่างนี้นะ ถือมีดถือปืนถือมีดแล้วก็ถือปืนมารัวๆโอ้โหไม่เอารถถังมาแล้วไงนั่นไงผมว่าแล้ว รู้สึกว่ารถถังไอ้พวกบอทพวกนี้มันจะยิงแรงชิบหายเลยนะไม่เหมือนกับของเราเลย เอ้ยได้10,000เลยเหรอ เหี้ยค่ารถถังคันนึงแล้วมั่งคั่งร่ำรวยมากเลยว่ะ เอารถถังเราออกมาอีกคันแล้วกัน ต่อไป200,000จะขึ้นยุคอะไรวะ ปึ๊บ ครับมาลูกครับมาเยอะเลย ไอ้มือมีดกับมือปืนนี่มันผมชอบจริงเลยวะแจ๊ะ ยิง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 แล้วก็แจ๊ะ เฮ้ย ลุงปู่ติดตัวลุงปู่อะไรลุงตู่ติดป้อมปืน โอเคมึงเอารถถังออกมาใช่ไหม ขออนุญาตละกัน ขออนุญาตระเบิดทิ้งเลยละกัน ขออนุญาตระเบิดทิ้งเลยละกัน ครับ เล่น combo 1-2 ไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่า combo 1-2 นี่มันจะแรงมากเลย ปึ๊บ โอ้โหมันเอารถถังมา2คันเลย3 1 2อ่ะตังค์จะหมดแล้วพี่ บวกไปด้วย 7,500 เนี่ย เอาเต็มแล้วเหรอทำไม่ได้แล้วโอเค งั้นป้อมปืนไว้ที่หลังแล้วกัน200,000 แล้วยังจะ 200,000 แล้วฮะ โอเค เอ้ย ยุคอะไรวะเนี่ย ยุคอวตารโอ้โหแต่เรากระบอกมีแต่แพงๆทั้งนั้น เฮ้ยไอเชี่ยตัวโคตรน่ากลัวเลย โอเคน่าจะเป็นยุคสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า มันบอกว่าอีโวเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วน่าจะเป็นยุคสุดท้ายแล้วยุคนี้ รถถังกันละ 20,000 พ่อ ขอร้องแหละ อ่ะเลเซอร์ดูดิ ฉีดเลเซอร์ฉีดผิวฉีดผิว ร่ำรวยร่ำรวย ฟันเชียงชุ่งเชงชุ่งเชงฟัน ฟัน ฟัน ยิงยิงฟันโอ้โหกระทืบแหลก ชอบได้เกิน ไอ้เหี้ยชุดอย่างเท่เลย กระทืบกระทืบ โอเคฮะ ที่เหลือเราก็แค่ต้องเก็บตังค์แล้วกัน อยากจะลองป้อมปืนดู มีราคา 20,000 ราคา 40,000 แล้วก็ราคาแสนอยากลองป้อมปืนแสนนะผมถ้าสมมุติเราติดป้อมปืนแสนสี่กระบอกนี่ก็คือเราอาจจะออฟก็อตเลยก็ได้นะ นี่แค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ เอาจริง เนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็แค่ยุคทหารอะ ทหารมันจะมาสู้เราได้ไง ใช่ไหม ไปรถถังอวกาศโชว์มันลูก ไอ้พวกนี้มันเหิมเกริมว่ะ นี่ดูรถถังก็ด้วยรถถังกูลอยได้อะ ถึงสภาพดูไม่น่าจะเก่งก็เหอะ โอ้โหแต่ยิงแรงยิงแรงมาก สภาพรถถังมึงไม่น่าจะเก่งเลยอะแต่มึงยิงแรงมาก เติม เติม แรงแรงแรง เติม เติมแล้วก็เติมอีกโอเค โอเค โอ้โหคันเดียวเอาอยู่ว่ะ โดนปืนยิงแตกแน่นอน อึบ อุ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้การ เอ้ย ตัวนี้100,000เลยเหรอ ซูเปอร์ถุยซูเปอร์โซไดผมอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าจะอ่านว่าซูเปอร์โซเดียมมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะ ผมติดใจรถถังว่ะ รถถังอวกาศแม่งแรงจัดๆเลย เอ้ยรอมันขึ้นยุคนะเมื่อไหร่มันจะขึ้นยุคเนี่ย มึงไม่ขึ้นกูฆ่ามึงนะไอ้น้อง เมื่อไหร่จะขึ้นยุคเอ้ยมันขึ้นยุคมาแล้วมันขึ้นยุคมาแล้ว เออพังบ้านมัน พังบ้านมัน พังบ้านมันยิงปืนถล่มบ้านมัน นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ต้องการแล้วป้อมปืนมันไม่ทำงานเลยวะ โอเคโอเคโอเคฆ่ามันลูก ยิงหน้ามัน ยิงหน้ามัน อย่างนั้นแหละ ตัวละ 7,800 เลยนะ ยิงหน้ามันอย่างนั้นแหละ ยิงหน้ามันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเก็บตังค์สัก100,000แล้วกัน อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ครับตัวมาเยอะๆเลย โอ้ยทำไมมันคราฟแต่ตัวดาบมัน กูใช้ทีหนึ่งกูต้องมาดูโฆษณาทีหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเสียเวลาว่ะ เอาออกไม่ดื่มนมเปรี้ยวไม่ดื่ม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 ค่อยดื่มวันหลังค่อยดื่มวันหลัง วันนี้งดก่อนวันนี้งดก่อนโอเคเอ้ยนี่ไงไอ้บอก20,000นี่ไง มันยิงออกมาเป็นแสงสีเขียวๆนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันคือแสงอะไรเหมือนกัน โอ้ยมันเริ่มเหิมเกิมว่ะเริ่มโหดว่ะ แกเริ่มเอาจริงว่ะ เอ้ยรถถังมันมาละรถถังมาเลยรถถังมัน2คันเลยเว้ย รถถังเราคันเดียวก็พอเดี๋ยวรอใช้โฆษณานะไม่ผมจะไม่เรียกว่า พลังพิเศษแล้วกูจะเรียกว่าโฆษณาและล่าสุด รอใช้โฆษณานะครับผมเอารถถังเรามาคันเดียวพอ ให้มันดันมาเลยเดี๋ยวกูรอใช้โฆษณาก็ได้ นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยกูใช้แล้วโฆษณาเนี่ย เอ้ยติดปืนติดปืนติดปืน อยากเห็นปืนบอกแสนเหมือนกันปุ๊บถ้าติดตรงนี้1 2 2เอ้ยช้ามากผลิตช้ามากแพ้เขาปะเนี่ย มาปืนบอกแสนจะช่วยแรงไหมเอ้ยเฮ้ยแรงนะแรงนะเอ้ยปืนแสนยิงแรงมากเอาจริง นี่แหละที่ต้องการครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยรถถังเราพังอีกแล้ว เดี๋ยวกูรอใช้โฆษณาก่อน เอ้ยแต่ปืนบอกแสนยิงแรงจริง อะไรพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วกูบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวปืนแสนกูเข้าไป ไปโฆษณาฮะใช้โฆษณาเผาให้หมด ถ้าสมมุติเรามีปืนบอกแสนสี่กระดอกเอ้ยทุยสี่กระดอกอะไรสี่กระบอกแล้วเขาจะตีบ้านเราได้ไหมไอ้อยากลองเหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาแค่ตัวแท้งมาแล้วกันนะฮะ กับมือปืนรับจ้างอีก2นาย มือแท้งตัวมือปืนรับจ้าง โอ้ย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 เลือดรถเป็นข้อเลย เฮ้ยแรงจริง อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละลูก เก็บตังค์ไม่พอเร็ว EXP เท่าไหร่วะนี่ EXP 1 ล้านแล้วเสียดายมันวิวัฒนาการต่อไม่ได้นะครับผม มันมีภาค2อยู่ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะมันจะมีอีกภาคหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ ปิ้ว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  โอเค3กระบอกแล้ว ป้อมปืนกู3กระบอกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวป้อมปืน4กระบอกเมื่อไหร่ผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้ตัวนี้เลยนะ ไม่ต้องห่วงอะมันก็แค่ปืนใหญ่เปล่า มันก็แค่ปืนใหญ่เปล่า อู้ยป้อมปืนยิงแรงมาก ใครจะต้านไหวล่ะครับแบบนี้ ใครจะต้านใครจะสู้ไหว ไม่มีใครต้านแล้วถ้าจะแรงขนาดนี้ โอ้โหดูดิดูดิเลือดรถเป็นข้ออ่ะเดี๋ยวกูไล่กูใช้โฆษณาอีกทีนึง เอ้ยไม่ต้องใช้แล้วว่ะ โอเคคุณผู้ชมคิดว่า4กระบอกมันจะเดฟบ้านเราอยู่ไหมผมว่าอยู่ว่ะ อ่ะผมจะลองปล่อยดูนะผมให้ป้อมปืนยิง เดฟอยู่เปล่า อุ้ยอุ้ยแรงแรงมาก แรงมากเอ้ย ไอเชี่ยเอาอยู่นะเนี่ยได้ทั้งวันนะเนี่ย ดูดิ คือถ้าฝั่งนู้นมันเอาทหารออกมาเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ได้ตังค์เรื่อยๆเลยดิ เอาผมเก็บตังค์สัก200,000 300,000แล้วกัน โอ้โหโฆษณาอีกแล้ว <laughs> กูถามจริง จ่ายค่าโฆษณาให้กูด้วยนะถ้าจะโฆษณาเยอะขนาดนี้ ไม่ดูเว้ยไม่ดูไม่ดูปิดเสียงด้วยไม่ดูไม่อยากดูไม่อยากรู้โอเค แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเก็บสัก200,000แล้วกัน Super Soldier ผมจะ Super Soldier ออกมานะตัวละแสนนะ เอา124,000นะ128,000 124,000นั่นแหละประมาณ124,000นะครับผมจะเอาตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้2ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้อีก2ตัว งงไหม แต่ก็นั่นแหละโอ้โหบ้านยังไงก็แตก ถ้าจะสภาพอย่างนี้นะ คือผมปั๊มตั้งรัวๆผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปืนบอกแสงแม่ง เกินไปว่ะจริง ปืนบอกแสนโหดเกินว่ะ ถ้ากดอีกโฆษณาจะเข้าคุยอีกไหมเนี่ย ไม่เข้าแล้ว โอเค242,400ขาดแค่2,400ฮะ พันนี้ก็น่าจะได้แล้ว โอเค ยิงเลยเพื่อนยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิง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 เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เฮ้ยเริ่มเข้าใกล้แล้ววะ ก็แค่นั้นแหละเข้าใกล้ไม่ได้หรอกไอ้หนู1 2 2 1 2 2โอเค นี่บอกเลย เอ้ยไอ้เหี้ยย้อมแมวปะเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้ปะวะ ไอ้เหี้ยตัวเดียวกันเป๊ะเลย โอ้โหแต่ตีแรงมาก โอ้แล้วยิงไกลอีกต่างหาก โอ้อวสานแล้วมึงอวสานแล้วฮะผมบอกแค่นี้ ไม่ต้องทำอะไรมากโอ้ชนะแล้ว โอเคฮะจบกันแบบ victory นะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันจนจบด้วยนะถือว่าสานฝันวัยเด็กให้ ผมเลยกันเล่นเกมนี้ไม่เคยจบสักทีเพิ่งมาจบตอนนี้แหละ โอเคครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า